รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Easy English.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับพันพันชิตาเมฆทิพาชัยในรายการ Easy English รายการภาษาอังกฤษที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหลักภาษาอังกฤษที่ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจและเราจะได้ติดอาวุธทางปัญญา ด้านการใช้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นพันและทางรายการนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน ที่ส่งอีเมลมาติชมรายการ รวมถึงเสนอแนะเรื่องภาษาอังกฤษต่าง ๆ ที่คุณผู้ชมอยากรู้ ทางเรายินดีนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ และเราจะนำเรื่องราวที่ช่วยฝึกทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาในระดับที่ก้าวขึ้นมาอีกขั้น เรียกได้ว่าเป็นขั้น Advanced เลยทีเดียวนะคะ พันอยากจะให้คุณผู้ชมตั้งใจชมตอนนี้กันให้มาก ๆ เนื้อหาในวันนี้จะนำเสนอรูปแบบประโยคภาษาอังกฤษ ที่เราจะเห็นกันบ่อยมาก ๆ ทั้งในสำนวนข่าว ในหนังสือพิมพ์ หรือแม้กระทั่งในหนังสือนวนิยาย บทความหรือบทวิเคราะห์ต่าง ๆ นะคะ ที่อาจจะทำให้เรานั้นสับสนเวลาอ่าน นั่นคือประโยคที่มีรูปแบบแบบ active voice และ passive voice ค่ะ ซึ่งที่พันอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจชมนะคะเพราะว่าถ้าพูดกันตามหลักภาษาไทยแท้ๆนั้น ภาษาไทยของเราจะไม่มีประโยครูปแบบนี้ ฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน ที่ต้องค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะอะแต่อย่าเพิ่งคิดนะคะว่ามันยาก ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจยังไงภาษาอังกฤษก็เป็น easy English สำหรับเรานะคะ เอาละค่ะอาเราทำบทกันมาก็ยืดยาวนานมากแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปติดตามชมเนื้อหาในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ตอน
Active and passive voice.
ตอนที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับ Active Voice และ Passive Voice เรามารู้จักกับความหมายของคำว่า voice กันค่ะ
Voice.
เป็นคำนาม ถ้าแปลความหมายตามคำศัพท์ แปลว่า เสียงพูด หรือการออกเสียง แต่ในเรื่อง Active Voice และ Passive Voice นี้ จะหมายถึงลักษณะการกระทำของกริยาในประโยค ในภาษาอังกฤษจะมีวิธีใช้ได้สองแบบคือ
Active voice.
กับ
Passive voice.
ประโยค
Active voice.
หมายถึง ประโยคที่ประธานของประโยคเป็นผู้ทำกริยานั้นโดยตรง มีโครงสร้างง่ายๆ แบบที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ คือ subject ตามด้วย verb คือ ประธาน ตามด้วยกริยา หรือ subject ตามด้วย verb ตามด้วย object คือ ประธาน ตามด้วยกริยา ตามด้วยกรรม เช่น
The dog bit the boy.
สุนัขกัดเด็กชาย ในประโยคนี้ สุนัขเป็นประธาน กระทำกริยาคือ ไปกัด และเด็กชายเป็นกรรม คือเป็นผู้ถูกสุนัขกัด
Somsi is cooking dinner.
สมศรีกำลังปรุงอาหารค่ำ ในประโยคนี้ สมศรีเป็นประธานผู้ทำกริยา โดยที่อาหารค่ำเป็นกรรม จะเห็นว่าประโยค active voice นั้นจะให้ความสำคัญกับประธานในฐานะผู้กระทำ ส่วนประโยค passive voice หมายถึง ประโยคที่ประธานของประโยคเป็นผู้ถูกกระทำโดยผู้อื่นหรือสิ่งอื่น ประโยค passive voice มีโครงสร้างคือ subject ประธาน ตามด้วย verb to be ตามด้วย verb ช่องสาม ตามด้วย by โดย ตามด้วย ใครหรืออะไร เช่น
The boy was bitten by the dog.
เด็กผู้ชายถูกหมากัด
Dinner is being cooked by Somsi.
อาหารค่ำกำลังถูกทำโดยสมศรี จะเห็นได้ว่าประธานของประโยคเหล่านี้คือ
The boy.
และ
Dinner.
เป็นผู้ถูกกระทำ ดังนั้นโครงสร้างของประโยคแบบนี้จึงเน้นประธานในฐานะที่เป็นผู้ถูกกระทำเป็นหลัก ในบางกรณีประโยค passive voice อาจไม่ระบุว่าถูกกระทำโดยใครหรืออะไร ดังนี้ หนึ่ง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ถูกกระทำมากกว่า โดยจะไม่สนใจว่าใครทำ แต่สนใจผลที่เกิดขึ้น เช่น
My bicycle was broken.
รถจักรยานของฉันถูกทำพัง ประโยคนี้ไม่สนใจว่าใครเป็นคนทำ เน้นว่าจักรยานถูกทำพัง สนใจแต่เพียงว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นเท่านั้น
The lost girl was found last month.
เด็กผู้หญิงที่หายตัวไป ถูกพบตัวเมื่อเดือนที่แล้ว สอง ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงผู้กระทำ เนื่องจากรู้กันอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น
The thieves were all arrested.
พวกขโมยทั้งหมดถูกจับกุมตัว เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าผู้จับกุมคือตำรวจ จึงไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึง
English is spoken here.
ภาษาอังกฤษใช้พูดกันที่นี่ ในประโยคนี้เรารู้ว่าผู้ที่พูดคือคนโดยทั่วไป ไม่จำเป็นต้องระบุ
Jasmine rice was mostly grown in the northeast of Thailand.
ฟังอีกครั้งนะคะ
Jasmine rice was mostly grown in the northeast of Thailand.
ข้าวหอมมะลิถูกปลูกเป็นส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เป็นที่รู้กันว่าผู้ปลูกข้าวคือชาวนานั่นเอง สาม ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กระทำ ตัวอย่างเช่น
Paper was invented in the prehistoric age.
ฟังอีกครั้งนะคะ
Paper was invented in the prehistoric age.
กระดาษถูกคิดค้นขึ้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยที่ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้คิดค้น เราจึงไม่กล่าวถึง โดยสรุปแล้ว
Active voice.
เน้นประธานเป็นผู้กระทำ ส่วนประโยค
Passive voice.
จะเน้นประธานเป็นผู้ถูกกระทำ
The dog bit me.
หมากัดฉัน
I was bitten by the dog.
ฉันถูกหมากัด
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถแยกความแตกต่าง ระหว่างรูปประโยคทั้งสองแบบได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะมาสรุปกันง่ายๆเลยนะคะ Active voice เนี่ยเราจะมุ่งสนใจประเด็นไปที่ผู้กระทำกริยา เช่น My father loves the cat นะคะ พ่อของฉันรักแมวมากนะคะ ประธานของประโยคก็คือ my father จะเป็นผู้กระทำนะคะ loves ก็คือรักนะคะ ส่วนถ้าเป็น passive voice นะคะ เราจะมุ่งประเด็นแล้วก็สนใจไปที่ผู้ถูกกระทำคือเจ้าแมวตัวนั้นที่คุณพ่อเนี่ยรักซะมากกว่านะคะ แล้วก็ฉะนั้นเนี่ยเราจะจับ cat ขึ้นมาเป็นประธานของประโยคแทนคุณพ่อนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสามารถจำโครงสร้างของอนุประโยคได้ เราก็สามารถบรรยายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โครงสร้างแบบไหนก็ตามสำหรับช่วงต่อไปนะคะเราจะคงอยู่กันที่เนื้อหาเดิม แต่ว่าเรานั้นจะเพิ่มเนื้อหากันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะ
ตอน
Active and passive voice.
ตอนที่สอง การทำ Active Voice ให้เป็น Passive Voice เรามาดูขั้นตอนการเปลี่ยนประโยค Active Voice เป็น Passive Voice กันค่ะ หนึ่ง ย้ายกรรมในประโยค Active Voice มาทำหน้าที่ประธานในประโยค Passive Voice ตัวอย่างเช่น
The dog bit the boy.
สุนัขกัดเด็กชาย เรามี
The boy.
เป็นกรรม แต่เมื่อเราเปลี่ยนเป็น passive voice แล้ว คือ
The boy was bitten by the dog.
เด็กชายถูกสุนัขกัด เรานำ
The boy.
มาเป็นประธานของประโยคแทน สอง เปลี่ยนรูปกริยาในประโยค active voice ให้เป็น passive voice โดยใช้ verb to be ตามด้วย verb ช่องสาม ในประโยคนี้เราเปลี่ยนกริยาแท้ คือ
Bit.
ให้เป็น verb ช่องสาม แล้วนำมาต่อหลัง verb to be
Bitten.
เป็น verb ช่องสามของ verb
Bite.
ทวนอีกครั้งหนึ่ง
Bite.
ช่องหนึ่ง
Bit.
ช่องสอง
Bitten.
ช่องสาม
Bite, bit, bitten.
สาม เลือกใช้ verb to be ตาม tense เราต้องดูว่าประโยค active voice นั้นอยู่ใน tense ใด เมื่อเปลี่ยนเป็น passive voice แล้ว ให้คง tense เดิมไว้ ตัวอย่างเช่น
The dog bit me. Bit.
เป็น verb ช่องสองของ
Bite.
แสดงว่า เป็น
Past simple tense.
เมื่อเราเปลี่ยนประโยคเป็น
I was bitten by the dog.
เราก็ใช้รูปอดีตของ verb to be คือ
Was.
เพื่อให้เป็น
Past simple tense.
เหมือนเดิม สี่ ย้ายประธานของประโยค active voice มาใส่ไว้หลังคำว่า
By.
ในประโยค passive voice ห้า ถ้ามีส่วนขยาย ให้นำมาต่อไว้ท้ายประโยค passive voice เช่น
The dog bit me yesterday.
เป็น
I was bitten by the dog yesterday.
เราไม่สามารถเปลี่ยนประโยค active voice ที่ไม่มีกรรมของประโยคมาเป็น passive voice ได้ เพราะไม่มีสิ่งใดเป็นผู้ถูกกระทำ ตัวอย่างเช่น
He runs.
เขาวิ่ง
I dance.
ฉันเต้นรำ มาดูตัวอย่างการเปลี่ยนประโยค active voice เป็น passive voice เพิ่มเติมกันค่ะ
I eat bread.
ฉันกินขนมปัง
Bread is eaten by me.
ขนมปังถูกฉันกิน
I buy a book.
ฉันซื้อหนังสือเล่มหนึ่ง
A book is bought by me.
หนังสือถูกฉันซื้อ
He reads a car magazine.
เขาอ่านนิตยสารรถยนต์
A car magazine is read by him.
นิตยสารรถยนต์ถูกเขาอ่าน
That boy killed a snake.
เด็กชายคนนั้นฆ่างู
A snake was killed by that boy.
งูถูกฆ่าโดยเด็กชายคนนั้น
I wrote two letters.
ฉันเขียนจดหมายสองฉบับ
Two letters were written by me.
จดหมายสองฉบับถูกเขียนโดยฉัน
The dog is biting a fat boy.
สุนัขกำลังกัดเด็กอ้วน
A fat boy is being bitten by the dog.
เด็กอ้วนกำลังถูกสุนัขกัด
I was playing the drum.
ฉันกำลังตีกลอง
The drum was being played by me.
กลองกำลังถูกฉันตี
He will buy a watch.
เขาจะซื้อนาฬิกาข้อมือ
A watch will be bought by him.
นาฬิกาข้อมือจะถูกเขาซื้อ
Somchai will help me.
สมชายจะช่วยฉัน
I shall be helped by Somchai.
ฉันจะถูกสมชายช่วยเหลือ
You cannot help your friend.
คุณไม่สามารถช่วยเพื่อนของคุณได้
Your friend cannot be helped by you.
เพื่อนของคุณไม่สามารถถูกคุณช่วยได้ คำว่า
By.
ต่อด้วยผู้กระทำในประโยคแบบ passive voice ไม่จำเป็นต้องใส่ ในกรณีที่ผู้กระทำเป็นผู้ที่เรารู้กันดีอยู่แล้ว หรือเราไม่ทราบว่าผู้กระทำเป็นใคร ตัวอย่างเช่น
My wallet was stolen by someone.
กระเป๋าสตางค์ของฉันถูกใครบางคนขโมยไป เราไม่จำเป็นต้องใส่
By someone.
เพราะเราไม่รู้ว่าใครขโมย พูดเพียงว่า
My wallet was stolen.
กระเป๋าสตางค์ของฉันถูกขโมยไป ก็เป็นอันเข้าใจ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรานำเสนอเนื้อหาที่ไม่หนักมาก แล้วก็ไม่เยอะมากนะคะสำหรับเรื่องของ Active และ Passive Voice นะคะคุณผู้ชมลองฝึกสังเกตแล้วก็ลองใช้บ่อยๆนะคะก็จะสามารถเขียนประโยคขั้น Advanced ได้อย่างคล่องแคล่วเลยละค่ะ ในทุกๆครั้งนะคะที่พันมีโอกาสมาพบคุณผู้ชมนั้นเราก็จะพยายามนำความรู้ดีๆนะคะที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากที่สุดมานำเสนอกันว่ารูปแบบประโยคแบบนี้เราเจอบ่อยนะในนิตยสาร หรือว่ารูปแบบแบบนี้เราเจอบ่อยนะในสำนวนข่าวเป็นต้นนะคะเพื่อที่ว่าเวลาคุณผู้ชมนั้นดูรายการของเราไปแล้วจะสามารถนำโครงสร้างของไวยากรณ์ไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เองนะคะ และเหมือนเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Tips นะคะ ที่นอกเหนือจากไวยากรณ์ที่เรานั้นจะมาอัปเดตความรู้กันในทุกๆ ครั้งที่เราเจอกัน ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งนะคะที่คุณผู้ชมบอกว่าชอบมากๆนะคะ เพราะว่าจะได้รู้จักคำศัพท์แล้วก็สำนวนใหม่ๆนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพันก็ได้นำคำศัพท์ที่เกี่ยวกับวันเดือนปีนะคะมาฝากกัน จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
วัน
Day, D A Y, day.
วันจันทร์
Monday, M O N D A Y, Monday.
วันอังคาร
Tuesday, T U E S D A Y, Tuesday.
วันพุธ
Wednesday, W E D N E S D A Y, Wednesday.
วันพฤหัสบดี
Thursday, T H U R S D A Y, Thursday.
วันศุกร์
Friday, F R I D A Y, Friday.
วันเสาร์
Saturday, S A T U R D A Y, Saturday.
วันอาทิตย์
Sunday, S U N D A Y, Sunday.
วันนี้ ทุกวันนี้
Today, T O D A Y, today.
เมื่อวานนี้
Yesterday, Y E S T E R D A Y, yesterday.
วันพรุ่งนี้
Tomorrow, T O M O R R O W, tomorrow.
สัปดาห์
Week, W E E K, week.
วันทำงาน
Weekday, W E E K D A Y, weekday.
วันหยุดสุดสัปดาห์
Weekend, W E E K E N D, weekend.
เดือน
Month, M O N T H, month.
เดือนมกราคม
January. J A N U A R Y, January.
เดือนกุมภาพันธ์
February. F E B R U A R Y, February.
เดือนมีนาคม
March. M A R C H, March.
เดือนเมษายน
April. A P R I L, April.
เดือนพฤษภาคม
May. M A Y, May.
เดือนมิถุนายน
June. J U N E, June.
เดือนกรกฎาคม
July. J U L Y, July.
เดือนสิงหาคม
August. A U G U S T, August.
เดือนกันยายน
September. S E P T E M B E R, September.
เดือนตุลาคม
October. O C T O B E R, October.
เดือนพฤศจิกายน
November. N O V E M B E R, November.
เดือนธันวาคม
December. D E C E M B E R, December.
ฟังกันอีกรอบนะคะ วัน
Day. D A Y, day.
วันจันทร์
Monday. M O N D A Y, Monday.
วันอังคาร
Tuesday. T U E S D A Y, Tuesday.
วันพุธ
Wednesday. W E D N E S D A Y, Wednesday.
วันพฤหัสบดี
Thursday. T H U R S D A Y, Thursday.
วันศุกร์
Friday. F R I D A Y, Friday.
วันเสาร์
Saturday. S A T U R D A Y, Saturday.
วันอาทิตย์
Sunday. S U N D A Y, Sunday.
วันนี้ ทุกวันนี้
Today. T O D A Y. Today.
เมื่อวานนี้
Yesterday. Y E S T E R D A Y. Yesterday.
วันพรุ่งนี้
Tomorrow. T O M O R R O W. Tomorrow.
สัปดาห์
Week. W E E K. Week.
วันทำงาน
Weekday. W E E K D A Y. Weekday.
วันหยุดสุดสัปดาห์
Weekend. W E E K E N D. Weekend.
เดือน
Month. M O N T H. Month.
เดือนมกราคม
January. J A N U A R Y. January.
เดือนกุมภาพันธ์
February. F E B R U A R Y. February.
เดือนมีนาคม
March. M A R C H. March.
เดือนเมษายน
April. A P R I L. April.
เดือนพฤษภาคม
May. M A Y. May.
เดือนมิถุนายน
June. J U N E. June.
เดือนกรกฎาคม
July. J U L Y. July.
เดือนสิงหาคม
August. A U G U S T. August.
เดือนกันยายน
September. S E P T E M B E R. September.
เดือนตุลาคม
October. O C T O B E R. October.
เดือนพฤศจิกายน
November. N O V E M B E R. November.
เดือนธันวาคม
December. D E C E M B E R. December.
ค่ะทีนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกันแล้วนะคะว่าวันต่างๆในสัปดาห์แล้วก็ชื่อเดือนต่างๆในหนึ่งปีของเรานั้นเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าชื่อวันแล้วก็ชื่อเดือนนั้นเราจะใช้ตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ในการขึ้นต้นคำนะคะ สำหรับครั้งหน้านะคะพันและรายการ Easy English จะมีเนื้อหาที่น่าสนใจเรื่องใดมาติดอาวุธทางภาษาอังกฤษให้กับคุณผู้ชมอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมกันนะคะนอกจากจะติดตามชมรายการของเราแล้วเพื่อรับรู้ความรู้ใหม่ๆกันนะคะความรู้เดิมๆที่เราเคยนำเสนอกันไปคุณผู้ชมก็อย่าทิ้งนะคะต้องนำกลับมาฝึกฝนแล้วก็นำกลับมาทบทวนอยู่เสมอเพราะว่า practice makes perfect ค่ะในช่วงหน้าค่ะอาจารย์นิพาพรจะมาแนะนำวิธีการถามและการพูดให้แข่งเหมือนเจ้าของภาษา <laughs> ให้เก่งเหมือนเจ้าของภาษาว่าทำได้อย่างไรแหมพันเองก็อยากรู้นะคะถ้าอย่างนั้นพันแล้วก็คุณผู้ชมเราไปพบกับอาจารย์นิพาพรพร้อมๆกันเลยดีไหมคะเดี๋ยวขอตัวเลยนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
หลายๆคนถามว่าทำอย่างไรจะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเจ้าของภาษาหรือ native speaker ค่ะ สำเนียงจริงๆแล้วเรากำลังพูดถึงเรื่องของสำเนียงและการออกเสียง สำเนียงที่ภาษาอังกฤษที่เราจะคุ้นเคยกันดีก็จะมี British English หรือการพูดภาษาอังกฤษแบบคนอังกฤษ หรือ American English การพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีเทคนิคสองอย่างที่สามารถช่วยในการฝึกฝนสำเนียงและการออกเสียงได้ อย่างที่หนึ่ง ต้องฟังมากๆ แล้วเราก็ต้องพูดตามด้วย ภาษาอังกฤษเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่เรารับ input input ก็คือข้อมูลข่าวสารที่เราได้ยิน หลังจากนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ output ก็คือสิ่งที่เราพูดออกไป ก็จะเหมือนเด็กๆอะค่ะ สมัยตอนที่เขายังเป็นทารกเนี่ยเขาจะยังไม่เริ่มพูด แต่เขาจะรู้จักฟัง ฟัง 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 พอฟังจนมากพอปุ๊บ เขาก็จะเริ่มเลียนแบบผู้ใหญ่ ก็คือเป็นการพูดตามนั่นเอง การฝึกสำเนียงก็จะใช้วิธีการที่คล้ายคลึงกัน คือฟังมากๆแล้วพูดตาม เทคนิคที่สอง ในขณะที่เราพูดเนี่ย เราก็จะต้องลองสังเกตดูว่าเสียงไหนที่เรามีปัญหาในเรื่องการออกเสียง เสียงไหนคำไหนที่เราพูดออกไปแล้ว ฝรั่งเขาทำหน้างง ยกตัวอย่างเช่น ในคนไทยเนี่ยจะมีเสียงที่มีปัญหาอยู่ ก็คือเสียงตัว L หรือเสียง L กับเสียงตัว R ที่เราจะต้องงอลิ้นนิดนึง หรือเสียง R นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดคำว่า lead กับเราพูดคำว่า read สองคำนี้ความหมายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราออกเสียงผิด การสื่อสารก็จะผิดเพี้ยนไปด้วย ขอให้สนุกสนานกับการพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ